ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีตำนานเรื่องเล่า จะมาเล่า ให้ฟัง ตำนานวันนี้ จะเป็นตำนานเกี่ยวกับ ความเชื่อ เจ้ากรรมนายเวรสิ่งลี้ลับ ที่ติดตามทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรคืออะไร คือใครก็ได้ที่เราเคยไปสร้างความไม่พอใจให้แก่เขา ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือทางใจก็ดี หากมีคนผูกใจเจ็บว่า ในอนาคตมีโอกาสเมื่อไหร่ ขอแก้แค้นผู้ที่เบียดเบียนเรา หรือผูกใจต่อเรา ว่า ขอให้ได้ทำร้ายคืน ผู้ที่มีจิตใจแค้น ผูกใจเจ็บ ว่าจะล้างแค้นนั่นแหละ เขาเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวร แต่ทุกวันนี้ และคำคำนี้ใช้กันจนพร่ำเพรื่อ แล้วมองกันดูว่าน่ากลัว มองในแง่ที่น่ากลัวลึกลับ หรือบางคนมองเป็นเรื่องเหลวไหล สมมุติ เอาแค่วันดีคืนดี เรานึกครึ้มใจสนุก อยากแกล้งเพื่อนในห้องเรียน ตบหัวเพื่อน เอาสมุดโน้ตเพื่อนไปซ่อนบ้าง เพื่อนได้รับความเดือดร้อน ผูกใจเจ็บ นั่นแหละ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นแล้ว เราได้ทั้งกรรม ได้กรรมคือ ไปซ่อนสมุดโน้ตเพื่อน ตบหัวเพื่อน ได้เวรมาด้วยคือเพื่อนผูกใจเจ็บ ถึงแม้กรณีว่าเพื่อนจะอโหสิกรรมให้ ให้อภัยคือไม่โกรธไม่ผูกใจเจ็บ แต่ทว่า เราต้องรับใช้ผลของกรรมที่เราทำไปแล้ว ณ จุดนั้น ได้กรรม แต่ไม่ได้เวร แต่ในกรณีของบางรายที่ไม่ยอมอโหสิกรรมคือผูกใจเจ็บ เราได้ทั้ง เวรทั้งกรรม บางทีมีโอกาสก็แกล้งคืนบ้าง เมื่ออคติต่อกันบ้าง ต่างคนต่างสร้างกรรมต่อกัน พอตายไป บางทีคนหนึ่งไปเกิด เป็นคนอีกรอบ อีกคนยังไม่ได้ไปเกิดเป็นคน แต่อยู่ในภพของโอปาติกะบ้าง บางทีเป็นโอปาติกะ ที่มีฤทธิ์เช่น เทวดา จิตที่ยังมีความอาฆาตต่อกันนั้น ยังไม่ได้ให้อภัย จึงมีการตามไปแก้แค้น ตามไปเอาคืนอยู่ตลอดเวลาจึงวุ่นวาย เจ้ากรรมนายเวรของเราทุกๆคน จึงมิ ได้ทุกภพ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์เทวดา นางฟ้า สัมภเวสี อสุรกาย พญานาค สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่มนุษย์ ด้วยกันเอง แล้วแต่ภพภูมิ แต่บ่วงกรรมที่หมุนเวียนไปบางวาระ กรรมมาสนอง สองดวงจิตโคจรกันมาอีกวาระ บางคน แค่เราเจอหน้าครั้งแรกก็รู้สึกเกลียดไม่ถูกชะตาเข้าแล้ว เจ้ากรรมนายเวร นั่นแหละ จิตใต้สำนึก มันเคยอาฆาตไม่ดีต่อกันมาก่อน เป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือบางคนเกื้อกูลกันมาก่อนในอดีตชาติ พอเจอกันครั้งแรกก็ถูกชะตาเป็นต้น เวลาเราทำบุญทุกครั้งจึงควรอุทิศกุศลให้เขาด้วย จะได้อโหสิกรรมต่อกัน ชีวิตเราจะได้เบาลงไม่มีอุปสรรค เจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวได้แก่ พราหมณ์เทวดา มนุษย์ด้วยกัน เพราะเขามีฤทธิ์มีผลให้คุณให้โทษแก่เราได้ ส่วนผีนั้นไม่ว่าจะเปรต อสุรกาย หรือปีศาจต่างๆ ทำอันตรายเราได้ยาก หากกรรมไม่สบให้ช่องเขา เพราะว่าวาระกรรมของเขาหนัก จึงไม่มีฤทธิ์มากพอจนถึงขั้นทำร้ายเราได้ หากเขาทำเราได้ เขาทำแล้ว ฆ่าแล้วไม่ปล่อยเราไว้หรอก ดังนั้นจึงอย่ากลัวจนเกินเหตุ บางคนเคยทำแท้งมา เจ้ากรรมนายเวรก็คือลูกของตนนั่นเอง จิตเขาผูกอาฆาต เลยมาเกาะอยู่กับแม่ เป็นกึ่งผีกึ่งสัมภเวสี พอเกาะอยู่ ไม่มีอะไรกิน เขาก็อาศัยกายทิพย์ในร่างโอปาติกะ ที่แทรกเกาะมาตามกายหยาบเรานั่นแหละ ดูดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองในกายเรา พอกินในจุดนั้นไปนานๆ ก่อให้เกิดการเป็นมะเร็ง เป็นเนื้องอก ผิดปกติ บ้างก็เคยฆ่าสัตว์มา จิตวิญญาณมันก็จะเกาะในคนที่ฆ่าสัตว์นั่นแหละ ก็เป็นมะเร็ง จนกว่าจะรู้ แล้วฉลาดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เมื่อเขาอภัยให้ โรคภัยที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนนั้นจะหายเป็นปลิดทิ้งเลย เคยเจอมาหลายราย ทำบุญถูกจุดอุทิศให้เขา ตามที่เขาต้องการ แล้วก็เรียกร้องมา ทำให้ครั้งเดียวพอเลย โรคกรรมจุดนั้น ก็หายเลย คนเราเกิดมาล้วนมีกรรมด้วยกันทั้งสิ้น ให้มันทำบุญทำทานศีลภาวนา แล้วอุทิศให้เขาบ่อยๆ แล้วจะดีเอง หนึ่งละคือเวรเบาบางลง อุปสรรคในชีวิตก็จะลดลง 2. บุญกุศลที่เราทำบ่อยๆนั่นแหละ จะเป็นชะตาชีวิตของเราให้เป็นไปในทางที่ดี ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งหมอสะเดาะเคราะห์ที่ไหนให้สูญเสียเงินทองอีกต่อไป เพราะกรรมเราเวรเราเราแก้เอาเอง จะถูกจุดที่สุด เพราะเป็นหนี้ระหว่างเรากับเขา ใครจะเข้าใจไปกว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้ บางทีคนสะเดาะเคราะห์ทำไม่ได้จริง มาหลอกให้เราเสียเงินเสียทองเสียเวลา เราทำเองแก้เองดีที่สุด กรรมแก้ไม่ได้หรอก ทำแล้วต้องได้รับ แต่มีวิธีเวรผลของกรรมชั่ว ด้วยกรรมที่มีอำนาจตัดรอนกัน หรือสร้างบุญที่มาเสริมบุญเก่า เพื่อให้หนุนโชคลาภมันใหญ่ขึ้นมากขึ้น แต่เรื่องของเวรตัดไม่ได้แน่นอน คือการขออโหสิกรรมต่อกัน แล้วอย่าไปสร้างใหม่ หากสร้างใหม่ ต้องตามไปแก้อยู่เรื่อยๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของเวรกรรมที่แต่ละคนทำขึ้น ใครทำเวรและกรรมอย่างใดก็ได้อย่างนั้น ในการแก้จะต้องแก้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถให้ผู้อื่นแก้ได้ เราแก้เองแก้ตรงจุด เวรกรรมนั้นก็จะหาย อย่างที่ได้เล่ามาแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review วันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆได้ฟังแล้ว ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Tee Review ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันกับคลิปหน้ากับ Tee Review ว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนได้ฟังต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ